งานติดตั้งท่อดัก งานรีโนเวทครับนี่ตั้งท่อดัก งานติดตั้งท่อดัก เดี๋ยวขึ้นงาน
เอาหนึ่งเดียว ตัดออกแล้วเอาไปถิ่มเอาแค่ตายแล้วเอาน้อยเดียว เอาหลาย
ขึ้นงาน นี่ท่อดักของเก่าแต่ระดับหัวจ่ายต่ำไปต้องขยับขึ้นอีก แก้ระดับหัวจ่ายใหม่ นี่ด้วยนี่หัวจ่ายต่ำไปต้องแก้ระดับหัวจ่ายใหม่ ต่ำกว่าระดับฝ้า ใหม่โครงฝ้าขึ้นเสร็จแล้วครับตอนนี้งานรีโนเวท มารีวิวให้ดูอีกครั้งครับหลังจากที่รีวิวไปสักพักแล้วว่าตอน หรือตอนยิงโครงแต่นี้หรือยิงโครงเสร็จหมดแล้ว ทั้งโซนละ ตอนนี้คือต้องต่อท่อ ดัก ท่อดัก ท่อดักต่อจากนี้ไปนี่ตรงนี้คือช่องดักของเก่า ต่อนี่มาจากห้อง HU จากห้อง HU เนี่ยแนวนี้วิ่งมาจากห้อง HU โอ้ทะลุไปโน่นนะ วิ่งออกไปหัวจ่าย จากห้อง HU นี่ออกไป นี่คือแนวท่อดัก ท่อดัก ก็ นี่ก็เป็นท่อดักกันนี่ นี่ท่อดัก ท่อดัก เข้ามาในห้องนี้ครับห้อง AHU ห้อง AHU ห้องนี้ นี่คือเครื่อง AHU เครื่อง AHU ต่อท่อดักไปจ่าย นี่ได้เป็น รีเทิร์น โอ้แบ่งครึ่งห้องเลยอันนี้หัวจ่ายนี่ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่อันนี้ต้องปิดหัวจ่ายนี้ไปอยู่กลางห้องพอดีเลย นี่ มืดๆหน่อยนะครับเพราะว่า ระบบยังไม่เสร็จ เดิน สายระบบ ท่อดัก จะขึ้น ท่อใหม่กำลังตัด เพื่อจะแบ่งครึ่งเพื่อจะเอาท่อขึ้นครับ แต่งานระบบ โครงฝ้านี่เสร็จแล้วแหละ ระบบไฟก็เสร็จแล้ว เหลือแค่ ติดฝ้าแล้วก็ติดตั้งระบบ ไฟให้เสร็จอันนี้ แล้ว
น้ำ ให้มันมานะ
กำลังถอด ท่อดักออกก็จะเอาท่อขึ้น ต้อง ตีแบบตีขึ้นรูปมาแล้วจะมาประกอบหน้างานครับ หัวใจท่อหัวใจท่อดัก ขึ้นรูปมาแล้วแต่มาประกอบหน้างานอีกทีนึง
ได้ละใหม่
ขึ้นรูปมาจากโรงงานแล้วแต่มาประกอบหน้างานอีกทีนึง
เกี่ยวใหม่ใช้ใหม่ดูอย่างเดียว ใช้จานเจียวใหม่
ประกอบแล้ว
ใช้ไม่ดู นี่นะโอ้ยจานเจียวบน เย็นล้วนอีกแล้วบอกมา
มันก็ตัด
บอกเอาใหม่เอาใหม่ไม่ดูมา
พับ
ผมมา
ตีกับหน้างานเลยที่
บ่ได้เอา เบาตัวฮะอย่างนี้เราเอาบ่ได้อยู่เรา
ฮะ ไม่มีเลยเหรอ
ไม่เห็นเลย เมื่อเช้าผมก็เห็นแกอยู่นะ แกไปไหนแก
ก็ บอก
แกโทรมาแล้วแกว่าไงโทรไปหา
ครับก็ครับไง
เออ
กุญแจนี่ก็เตะตู้ไม่มีเหรอ
ฮะ
กุญแจอยู่บนโต๊ะบางโต๊ะ
ผมไม่ได้ถามผมไปถามแกบอกเออเดี๋ยวจะติดต่อให้เสมียนนะ
กุญแจวางอยู่บนโต๊ะ
ผมไม่กล้าขับล้อให้คนอื่นเขาไปขับ
แต่บอกผมบอกแล้วว่าคือครับครับอ่ะ
เออแล้วหกล้อยาวมันอยู่นู่นเลยหัวมุมนู่นน่ะแล้วมันมีรถนักศึกษาขวางอยู่ใช่ไหมผมกลัวของมันจะถูกรถนักศึกษาเขา
โอ้ มันพูดยังไง
หรือว่าแกไปห้องหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เช้าก็เห็นแกมาแล้วนะมาดูนะ
มาแล้วเมื่อเช้าก็เห็นแล้ว ขึ้นรูป ใหม่ อันนี้ แกะของเก่าออก แกะของเก่าออกนี่จะ หุ้ม ฉนวนใหม่ฮะ ใช่ครับใช่ แกะฉนวนเก่าออก เราจะหุ้มฉนวนใหม่เนี่ยฉนวนใหม่ ขึ้นรูปใหม่ ขึ้นรูปครับ แล้วก็จะประกอบใหม่ ขึ้นรูปจากโรงงานมาแล้วแต่ว่ามา ประกอบที่หน้างาน
เกี่ยวดิ
ประกอบหน้างาน นี่ก็ประกอบ นี่ประกอบเสร็จแล้ว ขึ้นรูป นะครับ แล้วขึ้นรูป
เนี่ยมันบ่ ไหน
เตรียมขึ้นรูป พับเสร็จก็ขึ้นรูป ขึ้นรูป ขึ้นรูป ขึ้นรูปก็ดัด ขึ้นรูป
บรรยากาศเก่ามันคือแล้วบรรยากาศ
ขึ้นรูปใหม่
นี่เออมีตัวเก่าเนาะ
ครับอันนี้ก็เสียบเข้าไป บรรยายรูปภาพไว้ มี ไปแกะ ให้มีช่องแล้วก็เพื่อจะได้สวมง่ายๆ
เฮ้ยเสืออย่ายกสูงอย่ายกสูง
ทำตัวดีๆทำตัวดีๆนะคุณยาย
ลมที่อยู่นั่นน่ะ ธรรมดานะยายเกี้ยวมันต้องเป็นคำหนึ่ง ตาแห้งตาแห้งเด้อ นอนลงนี่ล่ะ นอนลงนอนลง นอนลงนอนลงบ่ถึกบ่ถึกนอนลง นอนลง รับขา นี่ใช่พี่ เนี่ย เอาพี่
ประกอบ
ไม่ใช่
เสร็จแล้ว
โอ้ตายเนี่ยพ่อไม่ทันเหรอ
แล้วก็ ตีเข้าไปที่จุดจบที่หัวใจ มีท่อ เสร็จแล้วก็จะ มาเลยตัวนี้ต่อนี้หลังจากรื้อเสร็จแล้วก็จะหุ้มฉนวน เสร็จก็จะหุ้ม
เรามีที่กรองอากาศอยู่
รื้อออกแล้วก็จะหุ้มใหม่ การตัดต่อฉนวน นี่คือฉนวนที่จะต้องเอามาหุ้มใหม่เป็นของ SCG FRK วัดขยะ ท่อโค้ง ท่อโค้ง ก็คือที่เราหุ้มใหม่ นี่คือที่ใส่มาจากโรงงานแล้วจะมา ประกอบหน้าที่มัน ท่อดัก แล้วก็จะตีเข้าไป เมื่อเสียรูปก็จะปรับตีให้มันได้ขนาดใหม่ นี่คือฉนวน ที่จะต้องมาหุ้ม ของยี่ห้อ SCG ติดน้ำเตย
มันมีอยู่หน่อยนึง มันเป็น100 ไอ้ตื่นเต้นมันอยู่ข้างล่าง
ปิดน้ำเตยท่อดัก
มองมันเนี่ย ลูกกิ้งไม่อยู่
เพื่อจะหุ้มชนวน
ไม่ต้องกิ้งแล้วที่เพราะมันไม่มี
น้ำเตย
ตามนั้น
ปิดน้ำเตย
ไม่จะว่าอะไรไม่จะว่าอะไร
เตรียมไป
มันเตรียมไปแล้วมันมาเขา
น้ำเตยเพื่อจะหุ้มฉนวนนี่คือท่อดัก
ใส่
ครับ
เดี๋ยว
ก็แยกของท่อลม
ก็น้อยดีเขา
ทำไม่เอียบเด้อ
แม่นบ่
นี่ก็เราใส่น้ำเตยเสร็จก็จะปิดด้วยกาว
นี่เขาเจ้าเฮ็ดตามพ่อใหญ่
กันหลุด เทปอลูมิเนียม
ไม่ตัวใหญ่ตัวนี้คือเพราะผมตัวเอ็กตัวหัวนี่คือดีกว่า
ไปเนาะ
กองนี่ผมไม่กองนี่
พอติดน้ำเตยเสร็จก็จะใช้ อลูมิเนียม
กองตัวนั้นเจ๊เฮา
แล้วเสร็จแล้วก็จะ
กองตัวผม
เราก็จะ เอาชนวน
ใส่ตัวนี้
หุ้ม หุ้มเสร็จ
ย่างเดียวได้แก้วเขาค้างเก่ง
เดี๋ยวเขา
ขั้นหอดไข่ไปเลยบอกให้
เดี๋ยวเขาไปซื้อ
ทีวีตัวใหญ่มา
ท่านก็มีคนเก้าแต่ว่า
รู้
แล้วก็ทากาว
โอ้ยที่มันมีอยู่
ตาม
ได้ได้ได้ตัดให้เลย
เสร็จก็จะปิดด้วยเคปอลูมิเนียม ปิดให้สนิท
ไปจะมาถ่าย
กาวติดอลูมิเนียมเพื่อให้มันสนิทให้มันแนบชิดกับ ก็
ว่าจะว่าผมตลอดว่าหนาวจีนผ่าน
เอาเขียนของสล็อตก้อนบ่ เดี๋ยวจะจัดให้
เอาสมมติเนี่ยปั๊บเนี่ย มันอยู่นี่ นี่ล็อกไว้ข้างบนต้นด้านเลย ตัวนี้ อันนี้ไว้ต้นสามต้นสี่เป็นบนริมเรือ สมมติจากนี้มา นี่สามกอง
กองนี้ได้
แล้วก็ล็อกเอาตำแหน่งเรียบร้อยแล้วขึ้นไล่เม่นแล้วก็เช็คไล่เม่นตำแหน่งมันปุ๊บขึ้นเรียบร้อยใส่ข้อบ้าน
เสร็จก็จะปิดด้วย
ข้อบ้านก็บอกสันเขาจำเขากอง
พอใส่หุ้มน้ำเตยเสร็จก็จะปิดด้วยตัวฝาปิดอีกทีหนึ่ง
แกงเบิด
ตัวน้ำเตยที่ล็อกไม่ให้มันหลุด
หลายอย่างหมด กลับไปว่าตำแหน่งเรียบร้อย
ให้แน่น
มัน
ล็อกด้วยล็อก
เขา
แน่นแล้วทีนี้
มันอยู่ที่คนเขาว่างอยู่
ก่อนจะ ทาอะไรเรากับหุ้มฉนวนก็ต้องทากาวดำๆนี่ก่อนนะครับ น้ำยา แล้วก็จะหุ้มอีกทีนึง
ไม่ใช่แก้ว
หุ้มฉนวนใยแก้ว
มันบอกเขาไผออกไผเนี่ย
นี่ครับก่อนจะ หุ้มฉนวนก็ต้องทากาวดำนี้อีกทีแล้วก็ค่อย
ไม่ใช่ว่าผมเนี่ยผมก็ไม่ฟังไม่แพ้นะ
แพ้
หุ้มฉนวนอีกทีนึง
เอามาแบ่งครึ่ง
ยก
เดี๋ยวผมใจเอง
มา
ถืออยู่นี่ละ
นี่หุ้มแล้วครับทีนี้
ไปฝั่งนู้น
หุ้มแล้ว แล้วก็เหล็กก็จะขึ้น
ถึงไป
พอเข้าคิดมันพอ เข้าคิดลดลงที่
เอาวางฝั่งนี้
วางเลยนะ
วางลงนี่
เรียที่มัน
เอามาข้ามมานี่ ข้ามมานี่อีก พอ
หุ้มแล้วครับทีนี้
อันนี้มันรีดแป๊บปึ๊บน้ำอยู่ไหน
แล้วก็จะรีด ขั้นตอนการหุ้มฉนวนครับ
อย่าเพิ่งไม่ได้นะ เอาเล่นเลย ท่อน้ำมันมี ตัดเอาเล็กๆนี่
ยางมาท่อน
ไม่ให้มันทะลุเฉยต้องให้มันตึงที่ใจ
มันไอ้น้ำเตยทะลุขึ้นมา
สองอันนานนั่นก็ให้น้ำไปอีกอันนึงอ่ะ หมดแล้ว
รีดให้มัน ติด
มันโยนไม่ได้ต้องเลือกเอา เนี่ย
แล้วปิดด้วยตัวดุมอีกทีหนึ่ง
เลือกเอา หมอเกษตร ล่างเลย
ด้วยดุมกันหลุดอีกทีหนึ่ง
เขาบอกเอาไปเอาไป
ที่หนามเตย
โอ้หมองนี้อากาศดีเนาะ
ที่ดุมอีกทีหนึ่ง
ได้มองดีแล้ว
อืม
ฝาปิดคือ ก็จะล็อกอีกทีนึง บิดให้มันไม่ให้มันหลุด ให้มันหลุด บิดฝาดุม เพื่อไม่ให้มัน หลุด เสร็จก็จะ ขึ้นเสร็จก็จะได้ขึ้น กับ
จากมาเฮา
เริ่ม เนี่ยขึ้น support แล้ว ขึ้น support แล้วจะ เอาท่อดักขึ้น
ครับพี่ดูแลในส่วนของอาคารนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ทั้งหมดเลยทั้งอาคารนี้
ตัวทั้งหมดอย่างเงี้ยทั้งหมดมาทั้งพี่นี่แหละมันขาดนั่นตัว เกิดพอรู้หรอก เอา
ขึ้นท่อดักแล้ว ขึ้นแขนท่อดัก
หัวดันไว้หัวดันไว้
ท่อแขวน support ตาม จบ
แต่เขาเอ็นคนมาดี
หัวดีถ้าบอกมันก็หัวหัว
หัวดีคนหัวดี
หัวจะไม่จะเป็นหัว
ว่าคนหัวดีเนาะ
แกเป็นรู้ไหมว่าเอาแกคนฝากกับพ่อ พ่อจะแม่พ่อจับมือเขาตัวนี้
ขยับมาทีนี้
แปะเยอะพอดี
ขยับเข้ากับ
เอา
บ้องสั้นที่ต่อเลย
เก่ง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 
เอาจะจับไปก่อนจับไปได้ไปพังนะ
เจ้าไปก่อนเดี๋ยวกันสั่งเยอะ
เสร็จแล้วนี่
หัวดีหัวแน่กับหัว หัวหัวหัว หัวดีเนี่ย
ต่อบ้องสั้นนะครับเรียบร้อยนี่คือต่อท่อ ดัก เสร็จแล้วครับ ต่อมาจากนี่แล้วต่อถึงนี่แล้วก็
ช่างมัน
นี่ก็จะต่อตรงหัวกิว
แล้วก็เสริมเอา
หัวจ่าย เกี่ยวครั้งหนึ่งก็จะ ต่อไปแนวนี้ และวิ่งงานนี้ก็จบแล้วนะ ถือว่า เสร็จ ยิงขันน็อตสองข้อให้ได้แล้วก็ยิงสกรู
เดี๋ยวมา
ช่วงรอยต่อ เสริมดักเมด
ใส่ทั้งขาง
ใส่ดักเมดเสริมชิมเข้าไปช่วงรอยต่อ
เดี๋ยว ตีแหนมันรุดออกแล้ว
ก็จะจบ ประมาณนี้นะครับ ต่อท่อดัก
โอ้ยฮะ ไอ้เนี่ยเอาไก่มันหนีมาดู
ช่วงบ้องสั้นไว้เสริมดักเมดแล้วก็สวมเข้าไปแล้วก็จะ
ไก่มันหนีจักบาท ยังก็ได้ไก่หน่อย
ว่าจบ ขั้นตอนต่อ ท่อดักครับก็ประมาณนี้ฝากกดแชร์กด subscribe นะครับ